โรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่ หมู่1 ตำบลท่าประจะ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2464 ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน บุคลากรโรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ประกอบด้วย 1. ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ นางสาวอรอนงค์ ยามาเจริญ 2. ครูประจำการจำนวน 7 ท่าน 3. คุณครูอัตราจ้างจำนวน 2 ท่าน 4. เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ 1 ท่าน 5. ช่างปูน 3 1 ท่าน และ 6. แม่ครัว 2 ท่าน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ภายในปี 2563 โรงเรียนวัดควนสมบูรณ์จัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ เน้นคุณธรรมก้าวทันเทคโนโลยี ด้วยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ มีความพร้อมที่จะได้รับการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ โดยในการดำเนินงานเพื่อประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ของโรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ 5 มาตรฐานมีรายละเอียดดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ มีแผนปฏิบัติการ มีการวิเคราะห์สภาพการดำเนินงาน โครงการหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน มีการนำโครงการสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน โดยมีคณะกรรมการบริหารโครงการ มีการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน มีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวันที่ถูกต้อง ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ข้อมูลอาหารที่สามารถแสดงถึงคุณภาพของอาหาร สารอาหาร ปริมาณสารอาหาร และการจัดซื้อที่ครบถ้วน อย่างน้อย 1 เดือน โดยมีผู้รับผิดชอบโครงการ มีการรับเงินที่ถูกต้อง มีการออกใบเสร็จใบสำคัญรับเงินทุกครั้ง มีการจ่ายเงิน มีเอกสารการเงินถูกต้องครบถ้วนตามระเบียบและแนวปฏิบัติ มีการเก็บรักษาเงินเป็นไปตามระเบียบการเก็บรักษาเงินและนำเงินส่งคลัง มีการนำส่งหรือนำฝากเงินโครงการอาหารกลางวัน มีการรายงานผลการใช้เงินโครงการ การควบคุมดูแลพัสดุให้มีการใช้และการบริหารพัสดุที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับและติดตามอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง มีการสรุปรายงานผลการนิเทศกำกับและติดตามไปปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีแผนและวิธีการพัฒนาบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวันโดยใช้วิธีที่หลากหลาย มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผลการดำเนินงานให้กับผู้เกี่ยวข้อง มีการพัฒนาบุคลากรด้านการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ มาตรฐานที่ 2 ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้ หรือแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ใช้หลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการรายงานผล นำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาหลักสูตร หรือหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการดำเนินงานอาหารกลางวัน งานเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีผลผลิตทางการเกษตรหมุนเวียนในการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการจัดการผลผลิตผ่านระบบสหกรณ์นักเรียนก่อนเข้าสู่การดำเนินงานอาหารกลางวัน มีการใช้แหล่งเรียนรู้ งานอาหารงานเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน บูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแปรรูปผลผลิตและการขยายผลการจัดการเรียนรู้ไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โรงเรียนมีโครงการนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้การดำเนินงานอาหารกลางวัน นักเรียนมีองค์ความรู้ มีทักษะ และสามารถนำเสนอผลงานของนักเรียนในการดำเนินงานอาหารกลางวันได้ มาตรฐานที่ 3 ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนในภาพรวมระดับชั้นเรียน มีข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนระดับโรงเรียน มีการคัดกรองภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน และมีการสรุปผลเป็นข้อมูลสารสนเทศ มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน และมีวิธีการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการอย่างเป็นรูปธรรม มีการสำรวจความต้องการในการรับประทานอาหารของนักเรียน มีการจัดทำบันทึกรายการอาหาร และมีการประชุมวางแผนการจัดทำรายการอาหาร มีการจัดทำเมนูอาหาร และมีกรรมการหมุนเวียนการตรวจสอบรายการอาหาร และวัตถุดิบประกอบอาหารจากโปรแกรมไทยสกูลลันช์ มีการใช้โปรแกรมการจัดการอาหารกลางวันไทยสคูลลันช์มาจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และมีการหมุนเวียนรายการอาหารกลางวันอย่างหลากหลาย พร้อมทั้งมีป้ายประชาสัมพันธ์รายการอาหารปิดไว้ให้นักเรียนและสาธารณชนรับทราบ และมีการดำเนินการทุกวัน โรงเรียนมีมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารที่ดี ตามเกณฑ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข กำหนดสถานที่รับประทานอาหารและบริเวณทั่วไปสะอาดเป็นระเบียบ บริเวณที่เตรียมปรุงอาหาร โต๊ะเตรียมปรุงอาหาร และผนังบริเวณเตาไฟ ทำด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย มีสภาพดี และพื้นโต๊ะสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร ภาชนะอุปกรณ์ จานชาม แก้วน้ำ ถาดหลุม เก็บคว่ำในภาชนะโปร่ง สะอาด มีตะแกรงวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร เก็บในภาชนะหรือสถานที่ที่สะอาด มีการปกปิดมิดชิด การจัดการขยะและน้ำโสโครก มีบ่อดักเศษอาหารและดักไขมันที่ใช้ได้ดีก่อนระบายน้ำเสียทิ้ง สำหรับผู้ปรุงผู้เสิร์ฟเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี ไม่เป็นโรคติดต่อ ไม่เป็นโรคผิวหนัง สำหรับผู้ปรุงจะมีหลักฐานในการตรวจสุขภาพประจำปีนั้นๆ ให้ตรวจสอบได้ โรงเรียนจัดการบริหารอาหารกลางวันอย่างทั่วถึงและมีปริมาณที่เพียงพอ อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการครบ 5 หมู่อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอ ถูกสุขลักษณะของกรมอนามัย มาตรฐานที่ 4 ด้านการมีส่วนร่วมเครือข่าย มีภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชน ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีการระดมความคิดโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน วิทยากรมาให้ความรู้ การดำเนินงานกิจกรรมด้านการเกษตร กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และผลผลิตอื่น เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน มีการระดมทรัพยากร คน บุคคล วัสดุ อุปกรณ์ ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน คิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 274,095 บาท โรงเรียนรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากชุมชน ผ่านระบบสหกรณ์นักเรียน เพื่อมาจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนมีผลผลิตเหลือจากโครงการอาหารกลางวัน และนำไปจำหน่ายสู่ชุมชนผ่านระบบสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนและชุมชนร่วมกันวางแผนผลิตเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ เพื่อนำมาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการทำเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ ชุมชนทำการเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ และมีการนำผลผลิตมาจำหน่ายให้กับโรงเรียน โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานอาหารกลางวัน ในรูปแบบและช่องทางกิจกรรมด้วยวิธีที่หลากหลายมากกว่า 5 ช่องทาง มาตรฐานที่ 5 ด้านผลผลิต ผลลัพธ์ นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ โดยนักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ 8.80% นักเรียนที่มีส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ 1.60% นักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงสูงกว่าเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ 14.40% โดยมีผลการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการน้ำหนักเกินเกณฑ์ ภาคเรียนที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 14.40% ภาคเรียนที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 14.40% จำนวนนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการเท่าเดิม นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ น้ำหนักส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ภาคเรียนที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 8.80% ภาคเรียนที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 8.80% จำนวนนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการเท่าเดิม นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ภาคเรียนที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 1.60% ภาคเรียนที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 1.60% นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการเท่าเดิม โรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ ได้ตระหนักถึงการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนที่ดี มีประสิทธิภาพ มีการจัดการที่ดี ในการดูแลกระบวนการเตรียมอาหาร การประกอบอาหาร การปรุงอาหาร การดูแลสถานที่ในการรับประทานอาหาร ภาชนะวัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้ในครัว ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหารที่ดี ตลอดจนมีการจัดการงบประมาณที่ถูกต้องตามระเบียบการเบิกจ่ายเงิน ที่ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ มีการบูรณาการตามเกณฑ์การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ ซึ่งประกอบด้วย 5 มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ถูกต้องและยั่งยืน ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำรายงานโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน เพื่อเป็นการพัฒนาการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนและพัฒนาสุขภาพของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง บรรลุต่อการประเมินมาตรฐานการศึกษา และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ทางโรงเรียนวัดควนสมบูรณ์ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้ความอนุเคราะห์ ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี